ทีวี LG ปี 2021 มีอะไรใหม่บ้าง และ QNED โอ้ศัพท์ใหม่อีกแล้วนะครับ
อืม
กับ OLED TV เนี่ยมันต่างกันอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าข่าวให้ฟังครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยเราก็ได้พูดนะทีวีรุ่นใหม่ๆของหลายๆแบรนด์เนี่ยกันมาเยอะแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้ถึงคราวของ LG กันบ้าง
อืม
ยอดแบรนด์ดังจากแดนกิมจินะครับเขาก็เปิดตัว OLED TV นะครับซีรีส์ใหม่ในปี 2021 ด้วย
อืม
ซึ่งเขาก็มีการพ่วงนะคำสร้อยคุณชานมเห็นไหมเนี่ยคำว่า OLED evo
ครับ คือจริงๆก่อนหน้านี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยเราก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Neo QLED กันมาแล้วนะครับ
ครับ อย่าง Neo แปลว่า New ถูกไหม
ใช่
เป็น QLED ที่เป็นเจนใหม่ยุคใหม่เวอร์ชันอัปเกรด
ครับ
ส่วน OLED ก็มีคำว่า evo ซึ่งย่อมาจาก Evolution แปลว่า
Evolution วิวัฒนาการนั่นเองนะฮะ
โอ้โหเห็นไหมต่างคนต่างพุ่งไปข้างหน้ามีความสดใหม่และวิวัฒนาการอ่ะเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ผมต้องขอบอกก่อนว่าปี 2020 ปีที่ผ่านมาเนี่ยชื่อรุ่นต่างๆของเขาเนี่ย OLED ก็จะเป็นชื่อว่า C10 Series บ้างนะ G10 Series บ้าง แต่ปีนี้เป็นปี 2021 เขาก็มานับเลขกันใหม่
อืม
ก็ชื่อรุ่นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนครับจากพวก CX C10 อะไรเงี้ยไปเป็น C1
อืม
เห็นไหม C1 บ้าง B1 บ้างครับ G1 บ้างนะฮะ
G1 Z1
Z1 ในตัวท็อป
ครับ
อันนี้ก็จะต้องทำความเข้าใจกันก่อน ส่วนตัวท็อปของเขาเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ Z เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว Z1 นี่เองนะครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 8K นะครับแล้วก็เป็น
อืม
OLED TV ไซส์ใหญ่เลยนะอย่าง 88 นิ้วแล้วก็ 77 นิ้ว รุ่นที่เป็นไฮไลท์เนี่ยที่เราเล็งกันเอาไว้
อืม
นะว่ามันก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่เป็นทีวีที่ที่สุดประจำปีเหมือนกัน ก็คือรุ่น G1 Series G เนี่ยย่อมาจาก Gallery ก็คือไอตัวเนี่ยก็มีดีไซน์ที่ถือว่าบางเฉียบ
อืม
แขวนผนังสวยงามเรียบชิดติดผนังไปเลย ก็จะมากับไซส์นะครับ อย่าง 77 นิ้ว 65 นิ้ว แล้วก็ 55 นิ้ว และความพิเศษของมันเนี่ยคือใช้ panel แบบใหม่คุณชานมนี่
อืม
OLED
Evo
evo Evo นี่ Vo ได้เต็มที่เลยนะครับว่าเป็นวิวัฒนาการใหม่
ครับ
นะซึ่งเขาโฆษณาว่ามันมีข้อดีอย่างไรบ้าง
ก็คือรุ่นใหม่นะฮะคาดว่าจะให้ระดับความสว่างที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือยิง OLED เนี่ยเราไม่อะไรกับเรื่องความดำนะเพราะยังไงมันดำที่สุดอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้ามันสามารถทำความสว่างได้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็แน่นอนว่าการแสดงผลแบบ
ครับ
HDR เนี่ยมันก็จะเจิดจรัสมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในปีที่ผ่านมาที่คุณชานมใช้เครื่องมือวัดเนี่ยนะ maximum peak brightness เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 800 กว่านิด
อืมครับ
ในปีนี้เนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่าเฮ้ยคุณอุตส่าห์โฆษณาคำว่า evo มาแล้วเนี่ย
อืม
คุณต้องทำให้ได้ตามคำโฆษณานะ อย่างต่ำเราขอแบบพันนิดบวกลบอ่ะ
อืม อืมแต่ก็คงต้องดูกันต่อไปนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ
นะ <laughs> จะได้เรียกว่าสว่างสู้แสงได้เลยนะครับ
อืม
ก็จะถือว่าเป็นตัวท็อปเลย แล้วก็ชิปประมวลผลก็จะใช้เป็นตัวใหม่เลยนะ ก็คือ Alpha 9 Generation ที่ 4 แล้วนะครับ และความพิเศษนะครับของรุ่นนี้เนี่ยคือมันก็รองรับกับ stand แบบใหม่นะ ที่เรียกว่า Gallery Stand
อืม
เห็นไหมเป็นขาสามแฉกสวยๆแบบนี้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องแขวนผนังอย่างเดียวอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องตั้งโต๊ะด้วย
อืม
ตั้งพื้นด้วยขาตั้งแบบนี้ก็ได้ เป็นเฟอร์นิเจอร์ถือว่าสวยนะ ชิ้นหนึ่งประดับบ้านได้เลย
ครับ
ถัดมานะครับ ถัดมามาดูราคาที่มันเพลาลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือรุ่น C1 Series นะฮะ ก็มาแทนรุ่น C10 รุ่นที่ขายดีในปีที่ผ่านมานี่แหละ
อืมอืม
ไซส์มีหลากหลายเลยนะ คือตั้งแต่ 48 นิ้วอะ 48 นิ้วเนี่ยที่ออกมาปลายปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าขายดีเลยนะ เพราะว่ามันออกมาเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่นักนะเหมาะกับพวกสายเกมคอนโซล
อืม อืมเอาไว้ใช้เป็นมอนิเตอร์ได้อะค่รับ
ใช ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีไซส์ 55 นิ้ว 65 นิ้วนะครับ รวมถึงไซส์ใหม่อย่าง 83 นิ้วด้วย
อืมก็คือมีจอใหญ่ให้เลือกด้วย
เออ อันนี้ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่แบบพิเศษเลยนะเพราะปกติเนี่ย
ครับ
maximum เนี่ย 4K เนี่ยมันก็จะตันอยู่ที่ประมาณสัก 77 นิ้ว แต่นี้เราก็ได้ 83 นิ้วมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เพราะว่าหลายท่านบอก เฮ้ย อยากจะได้ OLED TV จอใหญ่ๆแบบ LED TV เพราะ LED TV มัน
อืม
80 กว่านิ้วนะ 85 นิ้วบ้าง 86 นิ้วบ้างนะครับ OLED TV เนี่ยมันมักจะตันที่ 77 นิ้ว อันนี้ก็ถือว่าออกมาละตอบโจทย์นะฮะปิด
อืม
gap ตรงนี้ได้ ส่วน panel ของมันเนี่ยตามสเปคเนี่ยเขาบอกไม่ได้เป็น panel evo นะก็จะเป็น panel OLED นะฮะตาม standard ของทาง LG แต่ถ้าอยากจะได้แบบเพลากว่านั้นหน่อยนะครับก็จะมีรุ่นอย่าง B1
อืม
มาแทน B10 ซีรีส์ที่ผ่านมานะครับซึ่ง B1 เนี่ยก็จะ downgrade มานิดนึงนะครับคือชิปประมวลผลเนี่ยก็จะเป็นตัวรองลงมาก็จะเป็น Alpha 7 ถ้าตัวท็อปๆก็จะเป็น
ครับ
Alpha 9 แล้วก็มีข่าวว่าที่เขาจะเอารุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่น OLED แบบ budget เข้ามาด้วย
อืม
นะครับแต่ไม่รู้ในไทยจะเข้าหรือเปล่านะ ซึ่งก็คือชื่อรุ่นว่า
A1 นั่นเองนะครับหรือ A1 คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายคน
A1
ออกความเห็นกันมาว่าอยากได้ OLED อะแต่ว่างบไม่ถึงนะคือถึงแม้ว่ามันจะมีรุ่นไซส์เล็กอย่าง
อืม
48 นิ้วมาเนี่ยแต่ว่าพอมันเป็นรุ่น C10 น่ะราคามันก็ยังโดดอยู่นะฮะยังสูงพอสมควร
อืม ครับ
รุ่น A1 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่คิดว่าน่าจะช่วยให้เราเอื้อมถึง OLED ได้ง่ายยิ่งขึ้น
ครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยระดับราคาที่ต่ำลงนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ถูกตัดออกไป
อืม
อย่างเช่นว่ารุ่นนี้จะเป็น panel 60 Hz 50 Hz นะฮะยังไม่รองรับ
ครับ
120 Hz นะครับแล้วก็จะไม่มีเทคโนโลยีอย่าง VRR หรือ Variable Refresh Rate แต่แน่นอนว่าด้วยคุณสมบัติที่มันเป็น
อืม
OLED เนี่ยคุณภาพของภาพเนี่ยความดำอะไรเงี้ยมันก็ยังได้เหมือนเดิมนะ
อืมคือพูดง่ายคือบางคุณสมบัตินะฮะทอนลงไปบ้างอย่าง
ครับ
HDMI เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน2.0 VR ไม่มี
อืม อืม
ประมาณนั้น
ครับ
นะฮะหมดจาก Line Up OLED ไปแล้วนะครับ มาดู Line Up ที่รองลงมากันบ้างดีกว่า
อืม
แต่ถือว่าเป็นศัพท์ใหม่นะฮะดูดีๆนะ QNED โอ้ศัพท์ใหม่อีกแล้วอ่านว่า
ครับ
QNET หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณชานมรู้ป่ะมันย่อมาจากอะไร
อืม QLED ย่อมาจาก Quantum Nano Emitting Diode นะครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยมันก็คือ Nano Cell บวกกับเทคโนโลยี Mini LED Backlight นั่นเองนะฮะ ก็คือเป็น Nano Cell Upgrade อะพูดง่าย
ปกติเนี่ยหลอดไฟของ NanoCell TV นะฮะถ้าเป็นตัวท็อปๆเนี่ยก็จะเป็น
ๆอืม
Full Array LED
ครับ
อย่างพวกรุ่น Nano 91 ในปีที่ผ่านมาครับแต่ปีนี้ก็จะมีการอัปเกรดให้เป็นหลอดไฟ Mini LED ก็คือมีเป็นหลอดไฟที่ขนาดเล็กลงกว่าเดิมมากๆนะครับมากมายหลายหมื่นหลอดเนี่ยในสเปคที่เขาเคลมเอาไว้นะไอตัวที่ว่าใส่เข้าไปเยอะสุดเนี่ยก็อยู่ที่
อืม
30,000 หลอดเลย
ครับ
และสามารถทำ local dimming เนี่ยได้สูงถึง 2,500 โซน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เต็มที่ก็หลักร้อยอะนะฮะ max สุดก็สัก 500-600 โซนเท่านั้น
อืม
นะตอนนี้คือเป็น 2,500 โซนแล้ว ฉะนั้นเนี่ยพวกระดับความดำระดับความสว่างต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นมากๆนะการ dim นะเก็บขอบต่างๆเนี่ยอาการ blooming หรือว่าแสงฟุ้งแสงล่อต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าจะเพลาลงนะระดับหนึ่งเลย
แล้วแน่นอนว่าพอจำนวนหลอดมันเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะทำความสว่างได้สูงขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้นะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะทำได้ดีกว่าเดิมแค่ไหน
ฉะนั้นเห็นไหมครับว่า Line Up เนี่ยคืออย่างพวก Nano Cell ตัว top ๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็น QNED หมดแล้วนะ
อืม
Quantum Nano Emitting Diode อะไรนี่แหละ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ Line Up กันนะครับ ตามคุณภาพของภาพเลยนะครับ
ครับ
ตัวท็อปสุดๆเนี่ยก็น่าจะเป็น OLED evo
ครับ
ซึ่งก็น่าจะอยู่ในซีรีส์ที่เป็น G1 รองลงมาก็จะเป็น OLED TV โดยทั่วไปพวกนะพวก C1 B1 อะไรพวกเนี้ย
อืม
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น QNED ละ
ครับ
QNED นี่แหละ จะเรียกว่าทำชื่อออกมาเนี่ยแบบร่างกายต้องการปะทะกับคู่แข่ง <laughs> ก็ถือว่าแบบจะเรียกว่าเอามาชนกันเลยอ่ะใช้ความว่าควอนตัมนำหน้าเหมือนกันนะ
อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็คงจะเป็นพวก NanoCell ที่เป็นแบบFull Array LED แล้วก็เป็นพวก Edge LED แล้วก็เป็น UHD นะฮะแบบรุ่นเริ่มต้นเลยเห็นไหมมันก็จะไล่ลำดับลงมาเห็นไหมมีจะเรียกว่ามีขั้นบันไดมากยิ่งขึ้นนะ
อืม ครับ
ทีนี้มาดู Smart TV กันบ้างดีกว่า คุณชานมรู้เปล่าว่าตอนนี้ LG เนี่ยเขาพัฒนา WebOS เนี่ยมากี่เวอร์ชันแล้ว
น่าจะถึงเวอร์ชั่น6แล้วใช่ไหม
ใช่ ปี 2021 เนี่ยเป็นเวอร์ชัน6 แล้วนะปีที่ผ่านมาเป็นเวอร์ชัน5
ครับ
นะครับ คือปกติเนี่ย WebOS เนี่ยมันเป็นระบบบริการที่ใช้งานง่ายนะครับจะสังเกตว่าเราใช้คู่กับ
อืม
Magic Remote แบบนี้
อืม
นะแกว่งๆได้นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Home นะครับที่เป็นหน้าเมนูหลักเนี่ย มันก็จะมีแผงแดชบอร์ดขึ้นมาประมาณสัก1/4ของจอเห็นไหมครับอยู่ด้านล่างแบบนี้
อืมก็คือซ้อนขึ้นมาด้านล่าง
ใช่นะ overlay ขึ้นมาเห็นไหมเขาเรียกเงี้ยนะฮะแต่ว่า
ครับ
WebOS 6.0 เนี่ยเขาทำการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเมื่อเรากดปุ่ม Home ปุ๊บนี่หน้าตาเมนูต่างๆ ก็จะขึ้นมาเต็มจอเลย
อืม
นะครับแล้วก็จะมีพวกหนังซีรีส์นะครับแล้วก็แอปต่างๆ ให้เลือกนะครับคือเขาต้องการเปลี่ยนวิถีนะครับคนรับชมทีวีเนี่ยว่าเฮ้ยการเปิดนะปุ่ม Home ขึ้นมาเนี่ยหน้าเมนูหลักเนี่ยมันจะต้องตัวทีวีเนี่ยจะทำการ suggest พวกหนังนะฮะซีรีส์หรือรายการทีวีนะครับที่เป็นการสตรีมมิ่งเนี่ยต่างๆเนี่ยเอามาให้เราได้เลือกรับชมกันอย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดมันดูแบบเต็มจอเนี่ยมันก็จะเห็นหลายๆอย่างได้พร้อมกันแสดงข้อมูลได้เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะเห็นได้ชัดขึ้น
ใช่อันนี้คือจุดแรกที่มันมีการอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนแปลง จะเรียกว่าค่อนข้างใหม่หมดจดเลยนะ เพราะว่าปกติเวอร์ชัน1
อืม
ถึงเวอร์ชัน5เนี่ยก็จะเป็นแบบขึ้นมานะเป็นแถบขึ้นมาเท่านั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็จุดที่2เนี่ยก็คือตัวรีโมทคอนโทรลนะเห็นไหมคุณชานมนี่
อืม
ผมโชว์รูปให้ดูนะครับ ผมใช้คำว่าเลิกท้วมแล้ว
ก็คือดู slim มากขึ้น
ใช่ดู slim มากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบ slim เพรียวซะทีเดียวนะ แต่เขาบอกว่าดีไซน์เนี่ยเป็น ergonomic design
อืม
ถือว่าสอดรับเข้ากับมือถือง่ายแบบนี้จะมีร่องเสาะร่องไว้ตรงกลางด้วยให้มันแบบโค้งเข้ากับมือ ก็จะมีปุ่มต่างๆเนี่ยแอปต่างๆให้ครบอยู่แล้วนะ Netflix YouTube อะไรเงี้ยแล้วจริงๆเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยเขาใส่ปุ่ม Disney Plus มาด้วยนะ
อืม
ในไทยเนี่ยเราก็หวังมาเฮ้ยถ้าแอป Disney Plus เนี่ยเปิดเนี่ย LG นะครับโปรดปล่อยมาใน WebOS นะครับรุ่นใหม่ด้วยและรุ่นเก่าๆด้วยเพราะว่าเราใช้รุ่นเก่ากันอยู่
ครับ
กลัวพลาดเหมือนกัน <laughs> และนี่ก็ถือว่าเป็นจุดใหม่ๆนะครับที่จะเพิ่มเข้ามาในทีวี LG ปี 2021 นี้ ส่วนตัวจริงเสียงจริงเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าสัก quarter 2นะ
อืม
เราก็อาจจะได้พวก sample ต่างๆเนี่ยเอามารีวิวกันบ้างนะครับแล้วก็จะได้แบบว่าลง detail เจาะลึกได้เลย อันนี้เราก็อาศัยอ่านข่าวจากต่างประเทศเอานะแล้วก็มาสรุปให้ฟังครับ
ครับ